ขอบตัดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์โทนเนี่ยบอกว่านะครับ ถ้าเหรียญนี้เก๊นะครับ ถ้าเหรียญนี้เก๊นะครับ อาจารย์โทนเนี่ยโทนบางแคนี่เนี่ยโทนบางแคเนี่ยบอกว่า จะบริจาคนะครับ ให้กับมูลนิธินะครับ การกุศลเนี่ยทั้งหมด 10 ล้านบาท บริจาค ที่ละ 1 ล้าน ที่ละ 1 ล้าน โดยมีข้อแม้ว่านะครับ โดยมีข้อแม้ว่าต้องไปตรวจสอบนะครับ กับสถาบันหลัก 5 สถาบัน ของวงการพระเครื่องที่เชื่อถือได้นะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็น เนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ย4-5 สถาบันเนี่ย โดยนะครับ ทุกสถาบันต้องการันตีว่าเก๊ทั้งหมดนะครับ เขาบริจาคเลยนะ อาจารย์โทน 10 ล้าน ที่ละ 1 ล้านบาทนะครับ กรอบตัดแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลย ล่าสุด พี่ๆมีความเห็นว่ายังไงตอนนี้ คอมเมนต์บอกเลยคอมเมนต์บอกเลย มีความเห็นว่าไงคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ มีความเห็นว่ายังไงคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ต่างคนต่างความคิดนะครับ